กองทัพบกยอมรับนะครับไม่สามารถควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะตัวปราสาทที่ไม่สามารถควบคุมได้เป็นเพราะว่ากัมพูชาเขาได้วางสนามทุ่นระเบิดเอาไว้ครับรวมถึงในห้วงเวลาสุดท้ายมีพลทหารของเราเหยียบกับระเบิดของกัมพูชาด้วยขณะเดียวกันพื้นที่ตัวปราสาทก็เป็นพื้นที่ต่ำมีความเสี่ยงจะโดนกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด ครับทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้แถลงรายละเอียดเรื่องของพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแม้ทหารไทยจะไม่สามารถควบคุมตัวปราสาทตาควายได้แต่ก็วางกำลังเอาไว้ภายนอกนะครับเพราะว่าตัวปราสาทนั้นถือได้ว่าเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีเนื่องจากเป็นพื้นที่ต่ำครับการอยู่แต่ในตัวปราสาทก็จะทำให้เสียเปรียบด้วยขณะเดียวกันการยึดตัวปราสาทได้หรือไม่ได้ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าจะเป็นผู้แพ้หรือว่าผู้ชนะนะครับซึ่งฝ่ายไทยอยู่ในพื้นที่ต่ำก็เสียเปรียบโดยในห้วงเวลาสุดท้ายก่อนจะถึงช่วงเวลาหยุดยิงตอนเที่ยงคืนทหารไทยเราก็พยายามครับไม่ว่าจะเป็นการไปยึดเนินสามห้าศูนย์รวมไปถึงการเข้ายึดตัวปราสาทเนินสามห้าศูนย์เนี่ยเราสามารถยึดมาได้นะครับแต่ตัวปราสาทปรากฏว่าฝั่งของทหารเขมรได้วางกับระเบิดจำนวนมากจนกลายเป็นสนามทุ่นระเบิดเลยครับล้อมรอบพื้นที่เอาไว้แล้วก็มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดด้วยโดยการเข้าไปที่ปราสาทช่วงสุดท้ายนั้นก็ต้องคำนึงถึงขวัญกำลังใจและความปลอดภัยของกำลังพลด้วยครับภายหลังจากหมดเวลานะครับไทยเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้เพิ่มขึ้นจากก่อนที่จะมีการปะทะกันนะครับแม้จะไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามอีกด้านหนึ่งก็มีภาพที่ปราสาทในสื่อโซเชียลของเขมรครับที่พบว่ามีระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น สอง เป็นพวงแสดงว่ามีเป็นจำนวนมากในพื้นที่นะครับโดยพลตรีวินไทยระบุนะครับว่าการปฏิบัติการในห้วงเวลาสุดท้ายได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดและในภาพรวมแล้วก็สามารถทำได้บรรลุตามเป้าหมายถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านของเพจดังอย่าง Smart Soldier Strong Army ก็มีการโพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับความจริงที่โลกต้องรู้เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด มีผู้สื่อข่าวกัมพูชาที่โพสต์ภาพตนเองกับทหารเขมรในพื้นที่ปราสาทตาควายพร้อมแคปชั่นบอกว่าเขมรยึดได้แล้วแต่ในภาพกลับเห็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ถูกวางเอาไว้เป็นพวงบริเวณทางเข้าปราสาทดังนั้นจากข้อเท็จจริงของกองทัพบกไทยโดยพลตรีวินไทยสุวารีที่แถลงในวันนี้ทหารไทยยังไม่สามารถควบคุมตัวปราสาทได้เต็มร้อยเพราะว่าถูกฝ่ายเขมรวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนมากไว้รอบบริเวณเพื่อสกัดการเข้าถึงของไทยอย่างไรก็ตามทหารไทยสามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้มากขึ้นและยืนยันว่าก่อนการหยุดยิงทหารไทยยึดภูมิประเทศโดยรอบไปได้มากกว่าช่วงก่อนปะทะแน่นอนซึ่งทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ว่านี้ก็เท่ากับการผิดอนุสัญญาออตตาวาแล้วครับการวางกับระเบิดโดยรอบโบราณสถานที่มีนักข่าวและประชาชนเข้าไปถ่ายภาพนอกจากจะไร้มนุษยธรรมยังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวาที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกรูปแบบกรณีของหมวดบุ๊กทหารกล้าของไทยที่ขาขาดจากการเหยียบกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขมรใช้ยุทธวิธีต้องห้ามกับกำลังพลของไทยเรานะครับ